สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ ช่างมันนะฮะ เราจะมาทำเฟอร์บี้ด้วยขวดน้ำกันฮะ อันนี้ผมก็พันกระเทปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมใช้ขวดอะไรก็ได้นะครับ แป๊บนึงนะครับ ใช้ขวดอะไรก็ได้นะครับ ผมใช้ขวดเป๊ปซี่ขวดละ10 บาทนะฮะ ขวดละ10 บาท ฝา เตรียมต้องเตรียมไว้3อันขึ้นไปนะฮะ เพราะอีก2อันนี้ทำมาเป็นลูกตานะฮะ นี่ลูกตา ผมจะเอากระดาษวาดเป็นวงกลมแล้วก็ระบายสีเป็นสีดำแล้วก็ติดไว้ข้างในนะฮะ ส่วนอีกอันนึงนี้ตัดครึ่งหนึ่งนะฮะ ครึ่งหนึ่ง เป็นปากนะฮะ ใช้ตะปูติดก็ได้นะฮะ แล้วก็เราก็เอาไว้ติดไว้กับตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ ผมตัดไว้แล้ว ส่วนช้อนนี้ผมซื้อมา ได้มาจากข้าวนะฮะ ข้าวที่เซเว่นนะฮะ ต้องเตรียมไว้2อันทำเป็นหูนะฮะ นะครับ เนี่ยเราตัดครึ่งเป็นอย่างนี้นะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนทำหูกันนะครับ แป๊บนึงนะครับ หู จะเอาไงดี แป๊บนึงนะฮะ แป๊บนึงแป๊บเดียวครับ นะฮะ เมื่อกี้ผมเอาผ้ามาเช็ดช้อนนะ เมื่อกี้ช้อนเปียกนะฮะ เราจะติดกันอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ ผมขอตัวช่วยกันฮะ จับอันนี้ไว้ฮะ จับอันนี้ไว้ จับอย่างนี้นะฮะ จับไว้ฮะ กำไว้ กำไว้อย่างนี้นะฮะ โอเค แป๊บนึง เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะทำการแกะก๊อตเทปนะครับ วิธีแกะก็ง่ายๆนะฮะ เราก็แค่ดึงตรงนี้ออกมานะฮะ ถุย ใครแกะไม่ได้โง่แล้วนะฮะ แกะมาประมาณนี้พอนะครับ แล้วก็ตัดไป ตัดมาประมาณนี้นะฮะ ประมาณไหนก็ได้ตามใจคนเลยฮะ ปล่อยครับ คุณปล่อยครับ ปล่อยสิครับ เดี๋ยวเถอะครับ เดี๋ยวครับ แป๊บนึงนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ มันกล้องผมใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะฮะ แล้วก็ แปะเข้าไปข้างหลังนะครับ เอ้ย ไม่ได้ดิ วิธีการแปะนี่แปะยากมากนะฮะส่วนหูนี่
คำว่าการต่อสู้ อาจเป็นเรื่องไร้สาระสำหรับใครบางคน
บางคนก็มีหลายวิธีนะฮะแต่ผมใช้วิธีเนี้ยฮะ
โดยเฉพาะผู้หญิง แต่นั้นคือความจริง
ความสุขครับ
คนเราต้องต่อสู้กับอะไรบางอย่างเสมอ ต่อสู้เพื่อความอยู่รอด
นี่ครับ แปะเข้าไปนะฮะ
ความฝัน เพื่ออนาคตที่ดีกว่า และแน่นอนว่าต้องมีคนแพ้ และคนที่ประสบความสำเร็จ
เนี่ยฮะเราก็แปะได้ละข้างหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ
แต่ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง
มันอาจจะไม่ค่อยสวยก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะไปแก้ภายหลังนะครับ
แพ้หรือชนะ อยู่หรือตาย
เอ๊ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการต่อ
แป๊บนึงฮะผมขอแก้ก่อน ครับ ผมก็แก้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะมันเมื่อกี้หูมันยาวจัดนะฮะ เฟอร์บี้บ้านใครหูยาวครับ แป๊บนึงนะฮะ โอ้แกะยาวเกินไปหน่อยนะครับแป๊บนึงครับ เนี่ยฮะ แล้วก็แปะลงไป นี่นะครับแล้วก็ได้หูสองข้างมาแล้วนะครับ ส่วนปากกับตานี่ผมจะไปทำ part 2นะฮะวันนี้สวัสดีครับ